ครับกลับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบคดัมซิ่งครับผม ตอนนี้เราก็ พามาอยู่กับเจ้ายักษ์เขียวครับ เออขุดสระ พาไปดูฝีมือจานชูครับผม พาไปดูฝีมือจานชูกันหน่อย ฝีมือไม่ธรรมดาเย้พูดแล้ว ไม่ยอมกินข้าวกินปลาเลยนะเพิ่งไปซื้อข้าวมาให้ครับ เพิ่งออกไปซื้อข้าวมาให้ บ่ายโมงแล้ว กินข้าวก่อนหัวหน้า อู้น้ำไหม อ่า อือ อ่า อู้เจ้าของที่ถูกใจเลยครับแบบนี้ สวยเลย สวยมากครับอาจารย์ชูขุดนี่ ใกล้แล้วครับใกล้เสร็จแล้ว เหลือแค่ตรงนั้นครับ เจ้าของที่ยืนคุมเลยครับผมไม่ไปไหนเลยนั่งดูจานชูเลยงานเนี้ย ดินเหนียวครับ ต้องมีไม้แค่บุ้งกี ติดบุ้งตีเอ๊ะติดบุ้งกีเต็มมาเลยอ่ะ ดูครับตรงดิกอะ เหมือนเอาไม้บรรทัดมาขีดเลยครับผมดูอะ เออ ดูครับน้ำออกตามตูดเลยครับ น้ำออกตามเลย ดูมุมว่ะ เฮ้ย งานนี้ครับจานชู ตรงนี้ก็น่าจะวางท่อครับนี่ น่าจะทำที่วางท่อน้ำเข้าสาครับ โอ้ขนาดเล่นน้ำด้วยนะทั้งน้ำทั้งโคลนเลยครับ ทั้งน้ำขุดทั้งโคลน อืม แต่ของที่ยืนคุมเลยครับงานนี้ครับจานชู <laughs> อือ เจ้าของที่ยืนเฝ้า ไม่ต้องห่วงครับถ้าได้อาจารย์ชูลงมือขุดแล้วครับ สวยแน่นอนครับสระ ขุดสระเสร็จก็น่าจะชักร่องครับชักร่องยาวที่เขาปักเอาไว้อะไร ใกล้จะเสร็จแล้วครับ สระลูกนี้ใกล้แล้ว เหลืออีกนิดเดียวครับ เหลือแค่ตรงบริเวณเกาะกลางตรงนั้นแหละ พื้นที่หนึ่งไร่นะครับนี่สิบคูณยี่สิบครับสระลูกนี้ครับผมความลึกก็สามสามเมตรครับ ความลึก งานนี้จะอาจารย์ชูเจอเจ้าของที่ยืนคุมเลยครับ <laughs> สุดจัดประดัดปอก ตรงนั้นเขาบอกว่าน่าจะปลูกกระท่อมมั้ง ไปได้ไหมนี่ นี่นี่ก็เจ้าของที่ครับที่เขากำลังเดินมาครับผม เจ้าของที่บอกว่าไม่ไปไหนหรอก ดูอาจารย์ชูขุดนี่แหละเพลินดี นี่อาจารย์ชูก็กำลังตักขี้โคลนออกครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้จะจบหรือเปล่าครับงานตรงนี้ครับ ดูแกก็น่าจะปรับดินที่แกเวี่ยงไว้อีก วันนู้นอีกหนึ่งทีมงานครับโคมัสุ จอดแล้วครับ ทีมงานนู้น บอกเลยฝีมือไม่ธรรมดาครับเรื่องการขุดสระ กินข้าวก่อน เดี๋ยวตอนขุดเสร็จเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูครับว่าสวยแค่ไหนครับสระลูกนี้ครับ อู้แต่แดดเริ่มร้อนอีกก็ได้นี่ หัวน่าเกลียดคนเรา แดดร้อน เออ ป่ารก เราก็บุกป่าดงดิบครับ ผมก็ออกไปซื้อข้าวให้อาจารย์ชูมานะเมื่อกี้ ออกไปซื้อข้าวให้อาจารย์ชูมา โอ้รถตากแดดครับ รถมอเตอร์ไซค์เราตากแดดแล้วครับ เอฟ ซี เรารถเข้าร่มก่อน นี่มีโต๊ะกินข้าวแล้วนั่งกินข้าวนี่ ผมนอนหลับได้เป็นตื่นเลยเนี่ยนอนหน้ารถจานชู โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ